กลับมาพบกันอีกครั้งในวันนี้ เรามีเรื่องเล่าหรือตำนานแบบไหนมานำเสนอ เชิญมารับชมได้เลยครับ เพื่อนๆช่วยกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อให้ทีมงานมีกำลังใจทำคลิปต่อไป ขอบคุณมากครับ
พระสมเด็จพิมพ์เกศบัวตูม พระครูมูล วัดสุทัศน์เทพวราราม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า พระเครื่องพระครูมูล วัดสุทัศน์เทพวราราม พิมพ์เกศบัวตูม องค์พระเป็นปางสมาธิหรือปางตรัสรู้ รูปแบบพระเครื่องเป็นรูปสี่เหลี่ยม ผู้คนนิยมเรียกพระเครื่องพิมพ์นี้ว่าพิมพ์เกศบัวตูม มวลสารของพระเครื่องสร้างจากผงพุทธคุณ บทจากพระสมเด็จวัดระฆังโฆสิตาราม พุทธคุณโดดเด่นด้านนิรันตรายและด้านเมตตามหานิยม มีขนาดกว้างยาวคือ สองจุดสามคูณสามจุดห้า เซนติเมตร โดยประมาณ จัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า มีการสร้างขึ้นสองพิมพ์หลัก คือ หนึ่ง พระสมเด็จพิมพ์เกศบัวตูม สอง พระสมเด็จพิมพ์เจดีย์ ประวัติของพระครูมูล มีให้ทราบไม่มากเนื่องจากไม่ค่อยมีบันทึกไว้ ท่านไม่ค่อยปรากฏชื่อเสียงเหมือนพระเกจิอาจารย์ท่านอื่นๆในยุคนั้น เพราะท่านพระครูมูลเป็นเพียงพระลูกวัดธรรมดา เมื่อมีการประกอบพิธีปลุกเสกพระเครื่อง พระกริ่งพระชัยวัฒน์ วัดสุทัศน์เทพวราราม ที่ทางวัดได้จัดสร้างขึ้น ท่านจะเป็นพระสงฆ์ผู้สวดในพิธีกรรมปลุกเสกเท่านั้น ด้านความรู้ในเรื่องเวทวิทยาคม ลูกศิษย์ของท่านบอกว่า ท่านก็มีอยู่พอตัวเลยทีเดียว เพราะพระสงฆ์ในสมัยก่อน เมื่อบวชเป็นระยะเวลายาวนานหลายพรรษา มักเรียนวิชาอาคมติดตัว เพื่อใช้ในการออกเดินธุดงค์ หากเจอภูตผีปีศาจหรือสิ่งอาถรรพ์ในป่า ถ้ามีวิชาอาคมติดตัวก็สามารถเอาตัวรอดได้ พระครูมูล วัดสุทัศน์เทพวราราม ท่านทราบในปาฏิหาริย์ของพระสมเด็จวัดระฆังโฆสิตารามมานานแล้ว ท่านจึงพยายามรวบรวมเก็บพระสมเด็จวัดระฆังโฆสิตารามที่ชำรุดแตกหักเอาไว้ เพื่อนำมาบดเป็นผงพุทธคุณเป็นมวลสารในการสร้างพระเครื่องของท่าน เมื่อผู้คนรู้ว่าพระครูมูล วัดสุทัศน์เทพวราราม เก็บรวบรวมชิ้นส่วนชำรุดพระสมเด็จวัดระฆังโฆสิตาราม เพื่อนำมาสร้างพระเครื่องขึ้นใหม่ จึงนำเอาชิ้นส่วนของพระสมเด็จวัดระฆังโฆสิตารามมาถวายท่านเรื่อยๆ เนื่องจากความเชื่อในสมัยนั้นผู้คนจะไม่นำพระแตกหักชำรุดไว้ในบ้าน ผู้คนเล่าว่าพระครูมูลท่านเก็บชิ้นส่วนแตกหักไว้เป็นจำนวนมากหลายปี เมื่อรวบรวมได้เป็นจำนวนมากพอต่อความต้องการในการสร้างพระเครื่อง พระครูมูลจึงนำชิ้นส่วนทั้งหลายมาบดและป่นให้ละเอียด แล้วนำมาผสมกับปูนขาวสร้างเป็นพระเครื่องขึ้นมาใหม่ เมื่อกดพิมพ์พระเครื่องได้จำนวนที่ท่านต้องการแล้ว พระครูมูล วัดสุทัศน์เทพวราราม ได้นำพระเครื่องที่ท่านสร้าง เข้าร่วมพิธีปลุกเสกพร้อมกับพระกริ่งพระชัยวัฒน์ที่ทางวัดสุทัศน์จัดขึ้น เมื่อมีใครขอพระเครื่องจากพระครูมูล ท่านก็หยิบแจกให้ไปเรื่อย ส่วนพระเครื่องที่เหลือ เมื่อวัดสุทัศน์เทพวราราม มีพิธีปลุกเสกขึ้นครั้งใด ท่านก็จะนำเอาพระเครื่องที่สร้าง ฝากเข้าร่วมพิธีในพิธีปลุกเสกอีกครั้ง ญาติโยมใครขอท่านก็แจกให้ ท่านก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนพระเครื่องที่สร้างในครั้งแรกหมดลง จนกระทั่งในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า พระครูมูลท่านได้นำชิ้นส่วนพระสมเด็จวัดระฆังโฆสิตารามที่เหลือ มาผสมกับชิ้นส่วนพระสมเด็จวัดบางขุนพรหมที่ท่านได้หามาเพิ่มเติมทีหลัง สร้างพระเครื่องของท่านขึ้นมาใหม่อีกครั้ง ซึ่งการสร้างพระเครื่องในครั้งนี้ พระครูมูล วัดสุทัศน์เทพวราราม ท่านก็ทำเหมือนครั้งแรก คือ นำพระเครื่องฝากเข้าพิธีปลุกเสก ที่ทางวัดสุทัศน์เทพวราราม จัดขึ้นทุกครั้ง ใครมาขอพระเครื่อง ท่านก็แจกให้ไปเรื่อยจนกระทั่งหมดไปในที่สุด ความจริงแล้วพระเครื่องที่พระครูมูลสร้างขึ้น ถึงไม่นำฝากเข้าร่วมพิธีปลุกเสกของวัดสุทัศน์เทพวราราม ก็มีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวแล้ว เนื่องจากมีผงมวลสารเก่า พระสมเด็จวัดระฆังโฆสิตาราม และพระสมเด็จวัดบางขุนพรหมผสมอยู่เป็นจำนวนมากนั่นเอง แต่ท่านอยากให้พระเครื่องที่สร้างมีพุทธคุณมากยิ่งขึ้น พระครูมูลจึงนำพระเครื่องเข้าร่วมพิธีปลุกเสกด้วย พระเครื่องพระครูมูล วัดสุทัศน์เทพวราราม มีความนิยมมาตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ในสมัยนั้นคนที่ได้รับแจกพระเครื่องจากท่านไป ต่างมีประสบการณ์ทางด้านนิรันตรายกันมาก พูดถึงพุทธคุณ ด้านเมตตามหานิยม พระเครื่องพระครูมูลก็มีคนเจอประสบการณ์กันมามาก ถ้าจะว่าไปแล้วการห้อยบูชาพระเครื่องพระครูมูล วัดสุทัศน์เทพวราราม ก็เหมือนการห้อยบูชาพระสมเด็จวัดระฆังโฆสิตารามนั่นเอง ผู้คนจึงนิยมใช้พระเครื่องของท่าน แทนพระสมเด็จวัดระฆังโฆสิตารามนับแต่นั้นมา พระเครื่องพระครูมูล วัดสุทัศน์เทพวราราม กรุงเทพมหานคร ที่สร้างในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ คือ หนึ่ง พระสมเด็จพิมพ์เกศบัวตูม สอง พระสมเด็จพิมพ์เจดีย์ ที่สร้างในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า คือ ห้า พิมพ์หลัก หนึ่ง พระสมเด็จพิมพ์เกศบัวตูม สอง พระสมเด็จพิมพ์เจดีย์ สาม พระสมเด็จพิมพ์พระประธาน สี่ พระสมเด็จพิมพ์คะแนน แยกออกไปได้อีก สองถึงสาม พิมพ์ ห้า พระนางพญา แยกออกไปได้อีกสองพิมพ์ คือ พิมพ์สามเหลี่ยมเล็ก และพิมพ์สามเหลี่ยมใหญ่ พระเครื่องที่พระครูมูล วัดสุทัศน์เทพวราราม สร้างในยุคแรกในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า เนื้อขององค์พระเครื่องมีความนุ่มนวลจัดจ้านมาก และลักษณะของพิมพ์ จะออกไปทางพิมพ์เจดีย์ของวัดระฆังโฆสิตารามมากกว่าในยุคหลังปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ค่านิยมในการเช่าบูชา ถ้าเนื้อมวลสารจัดเข้มข้นแบบวัดระฆังโฆสิตาราม ราคาเช่าบูชาอาจสูงถึงหลักหมื่นต้นๆ โดยเฉพาะพิมพ์เกศบัวตูม จะมีราคาเช่าบูชาสูงถึงหลักพันปลาย ส่วนพิมพ์พระประธานมีหน้ามีตา ราคาเช่าบูชาอยู่ที่หลักพันกลาง ถ้าสวยมากราคาเช่าบูชาอยู่ที่หลักพันปลาย ถ้าสวยมากเนื้อมวลสารจัดจ้านราคาเช่าบูชาก็จะสูงถึงหลักหมื่นได้เช่นกัน ส่วนพิมพ์สามเหลี่ยมพิมพ์นางพญาและพิมพ์คะแนน ราคาเช่าบูชาอยู่ที่หลักพันต้นถึงหลักพันกลางแต่ค่อนข้างหายาก ด้วยความโด่งดังทำให้ผู้คนอยากมีไว้บูชา พระเครื่องพระครูมูล วัดสุทัศน์เทพวราราม ได้ถูกพระครูสมุหะอัมพลวัดปราสาทบุญญาวาส นำพระเครื่องพระครูมูล มาถอดพิมพ์และสร้างเป็นพระสมเด็จขึ้นมาใหม่ นำออกให้บูชาในงานพิธีมหาพุทธาภิเษกวัดปราสาทบุญญาวาสปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก พระเครื่องที่สร้างออกมา พิมพ์พระเครื่องจะตื้นไม่ค่อยประณีต แต่มีมวลสารผงพุทธคุณเก่าชั้นยอด ผสมเป็นจำนวนมากมายเช่นกัน พิธีมหาพุทธาภิเษกที่มีการนำพระเครื่อง พระครูมูล เข้าร่วมปลุกเสก เช่น หนึ่ง พิธีปลุกเสกพระเครื่องอินโดจีนปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ประกอบพิธีพุทธาภิเษกณพระอุโบสถ วัดสุทัศน์เทพวราราม ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า โดยมีท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระสังฆราชแพติสเทโว พระมหาเถระเป็นองค์ประธาน ปลุกเสกตามตำรา วัดสุทัศน์เทพวราราม อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ พิธีพุทธาภิเษกที่จัดขึ้นในเวลานั้น ถือว่าเป็นพิธีพุทธาภิเษกที่ยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ จนเป็นที่กล่าวขานมาถึงทุกวันนี้ พระคณาจารย์ทั่วประเทศ และพระเกจิอาจารย์ชื่อดังในยุคนั้น เดินทางมาร่วมปลุกเสก หนึ่งร้อยแปด รูป สอง พิธีมหาพุทธาภิเษกปลุกเสกพระเครื่องวัดปราสาทบุญญาวาสปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก ประกอบพิธีพุทธาภิเษกณพระอุโบสถวัดปราสาทบุญญาวาส ในวันที่ หก ถึงวันที่ เก้า มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก มีการจัดพิธีอย่างยิ่งใหญ่พระคณาจารย์ที่นิมนต์มาร่วมปลุกเสก พระเกจิอาจารย์และพระคณาจารย์เข้าร่วมพิธีปลุกเสก สองร้อยสามสิบสี่ รูป พระเกจิอาจารย์ที่มีพุทธาคมแก่กล้าในสมัยนั้นถูกนิมนต์มาร่วมพิธีเกือบทั้งหมด
จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ในคลิปต่อไปเรานำเสนอเรื่องอะไร อย่าลืมมารับชมกันใหม่นะครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามให้แจ้งเตือน เวลามีคลิปมาใหม่จะได้ไม่พลาดนะครับ